มาค่ะ วันนี้น้องแอนพามาดูต้นกล้วยนะคะ เนี่ย น้องแอนจะไปทำกระทงค่ะ ก็มีหลายต้นอยู่นะคะ เนี่ย โอ้ กล้วยตานี อืม อ๋อ แฟนตัดอู้ นี่ไงคะนี่ ไม่ต้องตัดเลยค่ะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวน้องแอนจะเอาตัดเดี๋ยวน้องแอนจะไปไว้หน้าบ้านค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย แฟนตัดไว้ค่ะ เดี๋ยวน้องแอนจะตัดไว้ ไปแจกแถวแถวแถวคนหน้าบ้านใครผ่านไปผ่านมาให้เขาเอาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ต้นเล็กด้วย แต่ต้นนั้นมันต้นใหญ่ค่ะ น้องแอนไม่ต้องตัดแล้วน้องแอนจะมาเอาตรงนี้แหละค่ะ ตัดไปก็คงจะเอาทิ้งค่ะต้นนั้นมันใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศหลังบ้านค่ะ ก็โอ้ ปีหน้าก็ ก็ประจำแล้วก็ซื้อบ้านค่ะ ไปดูบ้านอยู่ค่ะ ก็ คงจะทิ้งไว้ให้น้องๆ นี่ค่ะ นี่แก้วมังกรได้กินหลายรอบแล้วนะคะ แต่คือมันมันแห้งค่ะ ปีนี้มันแล้งค่ะ นี่ในสวนหลังบ้านน้องแอนนะคะ เนี่ย นี่ต้นข่าค่ะ ต้นข่า นี่ขิงบ้านค่ะ ขิง ขิงหอมหอมขิงเล็กๆนะคะ เอาใส่เวลาเราแกงอ่อมเนื้อ แกงอ่อมไก่เนี่ย เอาใบเด็ดใบใส่ แล้วก็ หัวมันเล็กๆนะจะทุบใส่กับน้ำยา น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าก็ได้ค่ะ น้ำยาซั่วก็ได้ค่ะ เนี่ย นี่คือสวนหย่อมของน้องๆค่ะ เนี่ย น้องข้างบ้านค่ะ น้องมันชอบปลูก ก็เลยเออ ให้น้องมันเอามาไว้ตรงเนี้ย เอาดีมีกระท่อมค่ะ มุงไว้เวลาตากผ้าเวลาฝนตกแอนก็เอา ผ้ามาตากตรงนี้แหละค่ะ วันนี้ก็ร้อนค่ะแอนก็เลยใส่หมวกลงมาด้วย แดดแจ่มออกมาแล้วค่ะ แดดแดดหุบหุบ จะตกก็ไม่ตก นี่คือกระถางเก่าค่ะ กระถางที่น้องมันมันไอ้นั่น มัน มันปลูกต้นไม้ แล้วมันเอาออกมาไว้ ใส่กระถางเล็กดูค่ะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย แต่น้องแอนก็คงจะนั่นแหละ ไปดูบ้านไปแล้วได้บ้านนั่นแหละน้องแอนจะได้ หาต้นไม้แบบนี้ค่ะไปปลูก ร้อนค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ